ครับผม เป็บซี่ ช.เกตวีนาครับผม
วันนี้ไปที่เราเจอใคร
เจอตวงทรัพย์เล็กครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
ยาวๆพอๆกันไหม
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
63 64ครับ
ปีนี้อายุ
อายุ21ครับ
ชกรวมๆมาเท่าไหร่ตอนนี้มวย
70 80ครับ
70ไปสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ชนะรวดครับผม
ชนะรวดล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
130ครับ
วันนี้ร้อย
129ครับ
ก็มีปัญหาคุมกิโลเวทนี้
ประมาณ5 โล 6 โล
5 โลก็พอสมควรของนักมวยนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นมวยประเภท
มวยครบเครื่องครับ
แล้วคู่ต่อสู้เห็นไหม
น่าจะฝีมือครับ
ฝีมือนะน่าจะฝีมือนะเดี๋ยวขึ้นเวทีรู้แน่ฝีมือไม่ฝีมือ
ครับ ครับ
อ้าวเราคนจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
เต็มที่นะขอโชคดีครับ
ครับ ครับ
นี่คู่ที่สองนะครับแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับตวงทรัพย์เล็กต่อยพรครับ
วันนี้เราเจอกับเป็บซี่นะ
ครับ
ไม่เคยเจอแม่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างจังเสียเปรียบหลายเส้นเลยนะเราซ้อมอยู่ไหนนี่
ครับ ต่อยที่พรครับอุดรครับ
ต่อยเยี่ยมสวนเหรอที่ไหนนะ
อุดรครับ
อ๋ออุดรกี่วันซ้อมมา
3 อาทิตย์ครับ
ปล้ำกับพวกแฝดป่ะอ๋อเฮ้ยเราเป็นมวยประเภท
ใช่ครับ ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
สูง170
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
อ่า ร้อย
น้ำหนัก
อ่า64ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
19
ชกมารวมๆเกินร้อยไหม
ครับ
น่าจะได้นะ
ครับ
สามไฟต์เป็นไงสามไฟต์หลังได้เป็นไงบ้าง
ก็มี ชนะคะแนนรณชัยครับแล้วก็ ชนะคะแนนกลางปีน้อยครับแล้วก็ไป พลาดแพ้น็อกให้เสือขาวครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุด128ครับ
วันนี้ก็ร้อย
29
นิดหน่อยไม่มีปัญหา
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัด
ก็สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ให้ด้วยนะครับเต็มที่ครับ
เย้ขอ